คือเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยคนก็จะสงสัยมากเลยทำแอมเวย์ได้ยังไงอ่ะแต่คุณมีความคิดยังไงที่จะทำแอมเวย์ยอดธุรกิจของเราในองค์กรเนี่ยปีหนึ่ง 3,500 ล้านอ่ะก็ชีวิตคุณดีอยู่แล้วทำทำไมอ่ะ ควรชัยทำมา9 ปีนะ บางทีตอนนั้นพี่ก็ไม่เห็นด้วยก็จะมาพูดกับพี่บอกว่าผมจะทำแอมเวย์นะผมก็บอกนะ เธอทำทำไมอ่ะ ทุกวันนี้ลำบากเหรอ พวกเปล่าเปล่าแล้วเธอทำทำไมอ่ะ ไอ้พวกเด็กๆในบ้านไอ้พวก แม่บ้านเราอ่ะขายแอมเวย์อ่ะ พนักงานที่โรงงานไม่ได้ขายแอมเวย์อ่ะ อะไรอ่ะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวมาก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  มันจนกระทั่งมันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ คือทะเลาะกันอะไรก็แล้วมันก็ถึงกับว่าจะเลิกกันอ่ะ ก็เพราะเรื่องแอมเวย์เนี่ย ก็ถึง กับคุกเข่าเลยนะ คุกเข่าขอพี่นะบอกว่าขอให้ผมได้ทำเถอะผมไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะทำเพื่อวันหนึ่งเนี่ยหมาม่าจะลงจากหลังเสือได้ถ้าแอมเวย์สำเร็จเนี่ยเสือตัวนี้มันไม่กัดเรา พี่เป็นคนที่ทำบุญกันทั้งคู่นะ สังฆทานนี่อาทิตย์หนึ่งจะต้องออกไปทำทุกวันวันละ3อาทิตย์ละ 3-4 ชุดแม่บ้านก็ต้องเตรียมไปตลอดคือเราทำบุญแล้วที่ไหนมีอะไรเราก็ต้องไปทำอ่ะแต่วันนี้เนี่ยคุณวันชัยบอกว่าเวลาเราทำแอมเวย์นะเรายิ่งกว่าทำบุญอีกอ่ะ ก็พี่เป็นคนที่บางทีต้องออกไปนวดอ่ะนวดตัวอย่างเงี้ย เห็นหน้าเขาแล้วพี่ก็ตกใจบอกเฮ้ยไก่เธอเป็นอะไรทำไมหน้าเธอบวมอย่างเงี้ย แล้วมือเขาเนี่ยก็เป็นผุพองอ่ะมันเหมือนว่ามันไม่ถึงกับเยิ้มหรอกแต่ว่ามันก็เป็นแผลเป็นต่อมๆเป็นดวงดวงไปหมดเขาก็เลยบอกว่าพี่หนูว่าเป็นภูมิแพ้น้ำเหลืองตัวเองเขาบอกว่าหนูต้องกินสเตียรอยด์ พี่ฟังแล้วพี่ก็ตกใจแล้วทำไมเธอต้องกินสเตียรอยด์ขนาดนั้นเขาบอกถ้าไม่กินหนูก็ปวดอ่ะหนูปวดตามข้อมันทั้งตัวแหละมันไม่สบายแล้วมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมด เธอเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาโปรตีนมาให้เธอกินกระป๋องหนึ่งอาจจะทำให้เธอสบายตัวขึ้นแต่อันนี้ไม่ใช่ยานะ ยาเธอยังต้องกินเหมือนเดิมอันนี้เป็นแค่อาหารเสริม จากหน้าบวมๆอ่ะ ยุบเลยอ่ะ ฉันดีใจนะที่วันนี้เนี่ย มันทำให้เธอไม่ต้องกินยานะแล้วเธอก็สบายดีเด็กมหาลัยนะคะ ปี 5มาอยู่ในแอมเวย์เป็นลูกเป็น downline ของฝนลูกสาวคนโตทำแอมเวย์ตั้งแต่ปี 3ขึ้นปี 4เป็นไพลิน มาถามคุณวันชัยว่าป้าป้าขา ป้าว่าหนูควรจะซื้อรถดีหรือว่าซื้อบ้านดี เด็กที่เรียนปี 5สถาปัตย์ มาถามคุณวันชัยแบบนั้นบางคนเนี่ยเป็นเด็กที่มีสถานะคือเป็นคนหนูไม่เคยที่จะดูแลพ่อแม่ไม่เคยอะไรทั้งนั้นแต่วันที่มาอยู่ในแอมเวย์เนี่ย รู้จักเสิร์ฟน้ำให้คุณแม่ทานคุณแม่ดีใจมากมาที่ center เลยค่ะมาแหมขอบคุณมากเลยลูกเนี่ยไม่เคยเลยนะที่จะมาถือแก้วน้ำมาเอาน้ำมาให้แม่วันนี้เนี่ยทำ ใช้ทำอะไรค่าเพราะเราพวกนี้เราจะค่อยๆสอนเขา เด็กๆใน center ของเราก็เป็นลูกเราเหมือนกันนะเขาก็เรียกพี่ว่าหม่าม่าทุกคนนะ เขาเรียกป้าป้าหม่าม่าน่ะเขามาร้องเขามาซบ ที่บ่าร้องไห้ได้อะ ไม่ว่าอายุมากเท่าไหนอะพี่แค่แตะแค่นี้โหแล้ว บางคนก็ท้อแท้ ไม่มีกำลังใจ เราก็ต้องค่อยๆพูดให้เขา ลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่เฉพาะแอมเวย์อย่างเดียวทุกๆอย่าง วันนี้ ถ้าถามว่าทำแอมเวย์เนี่ยแล้วมีความสุขไหมก็มีความสุขก็เพราะตรงนี้ ถ้าถามว่า ความสุขเพราะได้เงินเหรอมันไม่ใช่อะ มันอะไรที่มันอบอุ่นแล้วเรามีความสุขมากแล้วทุกวันนี้ดีใจเลยนะคะ ที่ ได้ทำแอมเวย์พูดจริงๆได้มาอยู่ในธุรกิจแอมเวย์ ถ้าพูดถึงอะไรที่หลงไหลในแอมเวย์ เพื่อนเพื่อนแอมเวย์ เราได้กลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอะซึ่งเราเห็นหน้ากันมาครั้งแล้วครั้งเล่าปีแล้วปีเล่าเนี่ยมันก็เกิดความมันเป็นความสนิทสนมอะมันยิ่งกว่าญาติอะ ญาติบางทีเราไม่ได้เจอกันขนาดเนี้ย เราได้ไปเที่ยวกันน่ะ แล้วเราได้ซุยกันนะสนุกสนานเฮฮา โวกเวกันเวลาไปเที่ยวกันฮะต่อให้อายุมากขนาดนี้นะคะมันก็เหมือนกับ โอ้แย่งกันพูดแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกไปอีกแบบหนึ่งมันมีชีวิตชีวาไปอีกแบบหนึ่งอ่ะคือมันเป็นครอบครัวแอมเวย์จริงๆ วันไหนที่เราไม่อยู่ สิ่งที่เราทำอยู่มันสามารถตกทอดเป็นมรดกไปถึงลูกหลานเราได้ ใน center เราอะมีเด็กอยู่3คน ซึ่งเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยนะ แต่ว่าพ่อแม่เขาทำแอมเวย์แล้ววันดีคืนดีพ่อแม่เขาตายทั้งคู่เด็ก3คนนี้ตอนที่พ่อแม่ตายเนี่ยคนโตเพิ่ง15 คนที่สองเพิ่ง12คนเล็กเพิ่ง7 ขวบ วันนี้เนี่ย เด็ก3คนนี้คนโตจบธรรมศาสตร์ คนเล็กเรียนอยู่จุฬาปี2คนที่3กำลังจะเอ็น เด็ก3คนนี้เนี่ยโตมาเพราะเงินของแอมเวย์ที่พ่อแม่เขาทำไว้ให้ ทุกวันนี้เราได้เห็นน่ะได้เห็นคนที่รับมรดกอ่ะ เรารู้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่อยู่ ส่วนที่เราได้ทำไว้อ่ะมันก็ตกทอดไปถึงลูกหลานเราได้อ่ะ